สมรักสมรสเท่าเทียมกันที่สำนักงานเขตบางรักนะคะ กว่า ยี่สิบ ปีที่คู่รักเพศหลากหลายรอคอยกฎหมายสมรสเท่าเทียม วันนี้เป็นจริงแล้วค่ะ ซึ่ง ยี่สิบสาม มกราคมนี้ถือว่าเป็นวันที่ประเทศไทยได้ประกาศให้ทั่วโลกรู้นะคะ ว่าสังคมไทยเราเท่าเทียมกันทุกเพศแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้สำนักงานเขตบางรักนะคะ เตรียมที่จะจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมให้กับคู่รักเพศหลากหลาย ที่มีทั้งลงทะเบียนแบบออนไลน์มา แล้วก็แบบ walk in มา คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีมากถึง หนึ่งร้อย คู่รักนะคะ ที่จะมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันค่ะ โดยที่สำนักงานเขตบางรักถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครหนึ่งในจำนวน ห้าสิบ เขต ที่มีการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ รังสรรค์สถานที่อบอวลไปด้วยความรักแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกคู่ที่เข้ามาในที่แห่งนี้มีความรู้สึกอบอุ่นเต็มอิ่มไปด้วยหัวใจที่จะได้เริ่มต้นชีวิตกันในเรื่องของคู่รัก ชื่อนี้เป็นมงคลมากเลยนะคะ บางรัก รักที่ยั่งยืน ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็มีความพร้อมจากการที่ซักซ้อม จากที่สำนักงานเขตทุกเขตเขามีการซักซ้อมเรื่องความเข้าใจในเรื่องกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะมีการเปิดให้จดทะเบียนกันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นในวันนี้นะคะ แล้วก็จุดอื่นๆที่มีการจัดยิ่งใหญ่เหมือนกันก็คือที่สยามพารากอนค่ะ นั่นก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ มีขบวนแห่ขบวนพาเหรดด้วย บรรยากาศในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไร วันนี้ติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส เลยค่ะ